ตี 2 ตี 2ได้ชุดมา โดยจากใจคน พร้อมส่งให้หาแบบเร่งด่วนเลย ก็ประมาณพรุ่งนี้หรือก็เลยถึงแนวหน้าแน่นอนครับ
ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา
คนไทยต้องสามัคคีสมานฉันท์ ถ้าคนไหนหัวร้อนก็ต้องนั่งสมาธิกรรมฐาน จะพักไหนก็ต้องพักก่อนจะมือกันไปทะเลพักผ่อนเอาเรื่องรกหนักหัวจากสมองนั่งปรึกษาทางแก้ปัญหาไม่ใช่ไปยอมเราทุกคนต้องรักกันไม่ใช่มาแตกคอยึดกฎกติกาไม่ใช่มาแหกข้ออย่าได้มีรอยร้าวชีวิตที่แตกจอที่ติดกันในเหมือนหัวใจที่มันแบกต่อจะพักเล็กพักใหญ่ขอให้พักยกแขวนนวมลงสังเวียนเตรียมพักชกจะเหลืองแดงสีไหนให้มาจับธงยืนความเคารพใส่กันถึงจะเซลง
เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและ เธอเพราะทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา